ผมยกให้นี่เป็นหูฟังที่มี ANC หรือว่า Noise Cancelling ที่ครบและจบที่สุดในงบ 3,000 บาทเลยครับ ทั้งเรื่องของฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนของเขานะครับ ดีไซน์การสวมใส่แนวเสียงที่ได้ รวมไปถึงแบตที่อึดมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เปิด ANC นะ อยู่ได้แบบ 55 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือถ้าเปิดก็อยู่ได้ถึง 40 ชั่วโมงนะครับ รวมไปถึงเขายังมีแอปมาให้เราปรับแต่งหูฟังอีกนะครับ เพื่อนๆจะได้ feel ตัวท็อปในงบที่มัน budget มากๆครับ หูฟังรุ่นนี้คือ Soundcore Space One นั่นเองครับ ซึ่งแบรนด์ Soundcore เนี่ยเขาเป็นแบรนด์หูฟังของแบรนด์ Anker นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆคุ้นหน้าคุ้นตานะ Anker เนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการทำที่ชาร์จ อุปกรณ์ชาร์จสายชาร์จ power bank เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ จริงๆผมค่อนข้างสนใจแบรนด์ Soundcore มาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยดูรีวิวต่างประเทศหลายๆช่องนะครับเขาก็ยกให้ Soundcore เนี่ยเป็นหนึ่งในหูฟัง ANC ที่คุ้มค่ามากๆนะครับกับทุกบาทที่จ่ายไปเลย ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้ลองแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนั่นเองครับว่าหลังจากที่ผมไปใช้งานเขามาพักใหญ่ๆนะครับผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับการตัดเสียงรบกวนเป็นยังไงแนวเสียงที่ได้เป็นยังไงฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงและมันจะเทพขนาดไหนนะครับบอกเลยนะครับผม spoil เลยเพื่อนๆกำตังรอไว้เลยนะครับแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันครับอย่างแรกเลยนะครับในเรื่องดีไซน์และงานประกอบของหูฟัง Soundcore รุ่น Space One ตัวนี้เนาะดีไซน์เขาทำออกมาได้เท่นะครับมินิมอลแล้วก็สวยมากๆดูพรีเมียมพอสมควรครับถึงแม้ว่าบริเวณก้านตรงหูฟังนะครับผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่ามันดูเกินราคามากๆนะครับสีของเขาเนี่ยเขามีการตัดสีระหว่างสี matte นะครับที่เป็นดำด้านเลยนะครับแล้วก็บริเวณด้ามเนี่ยจะมีความแบบมันก็ยังมีความด้านๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความวาวนิดนึงจริงๆเขายังมีหลายสีให้เลือกนะครับนอกจากสีดำที่ผมถืออยู่แล้วนะครับเขายังมีสีขาวออกแนวสีงาช้างนะครับแล้วก็จะมีสีฟ้าอีกเพื่อนๆก็ไปเลือกซื้อนะครับตามความชอบของเราได้เลย ตรงบริเวณด้านนอก ear cup นะครับทางซ้ายก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่ม NC เพื่อควบคุมในเรื่องของพวกตัดเสียงรบกวนการรับเสียงเข้ามานะครับแล้วก็จะมีพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็มีรูเสียบแจ็ค 3.5 เพื่อใช้แบบเสียบสายได้ด้วยครับฝั่งขวาก็จะมีปุ่ม Play Pause นะครับแล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียง การปรับความยาวของก้านหูฟังนะครับเขาจะเป็นแบบด้ามที่มันซ่อนเอาไว้ในตัวด้านบนอีกทีนะครับแล้วก็ดึงแบบนี้ได้เลยนะครับดึงแบบปึ๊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 บแบบนี้ได้เลยนะครับส่วนการปรับองศาบริเวณ ear cup นะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมเขาจะหมุนได้อีกนิดนึงนะครับตรงนี้เขาหมุนได้ 8 องศานะครับคือเขาสามารถปรับให้รองรับกับศีรษะของเราที่มันอาจจะมีสรีระที่ต่างแล้วก็หลากหลายเนาะพอผมสวมใส่ปุ๊บนะครับปุ๊บเขาจะปรับได้อีกนะครับเนี่ยเขาจะบิดได้อีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อรองรับกับศีรษะเรา ซึ่งพอใส่ปุ๊บมันกันเสียงทุกอย่างออกไปหมดเลยนะครับเพราะว่าบริเวณที่ครอบหูของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะนุ่มแล้วก็แรงกดเนี่ยกระจายได้ดี เราไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่ารู้สึกว่ามีจุดไหนที่มันแปลกๆนะครับทำให้มันใส่ได้นานมากๆ อันเนี้ยผมไปลองใส่มานะครับแบบ 4-5 ชั่วโมงติดกัน คือไม่ได้รู้สึกร้อนหูหรือว่าปวดหูแบบปวดแล้วต้องพักเลยนะครับคือมันแบบใส่ได้นานมากๆ อาจจะด้วยวัสดุของเขานะครับที่มันอาจจะแบบรู้สึกเย็นๆนะครับรู้สึกนิ่มๆเย็นๆแล้วก็กระจายแรงกดได้ดีนะครับอาจจะทำให้เราใส่ได้นานขึ้นนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับหูฟัง Soundcore Space One ตัวนี้นะครับเป็น Driver Dynamic ขนาด 40 มิลลิเมตรนะฮะรองรับ LDAC ก็จะทำให้ได้คุณภาพเสียงระดับ High Res Audio เลยถึงแม้ว่าจะเป็นระบบไร้สายก็ตามนะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลให้รายละเอียดต่างๆ เสียงย่านเสียงต่างๆเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นนะครับ ถ้ามือถือใครรองรับ codec แบบ LDAC แล้วก็ฟังผ่านแอปที่มันรองรับ lossless อย่างเช่นพวก Tidal อีกนะครับ ก็จะทำให้ได้เสียงที่มันคุณภาพดีมากขึ้นมันละเอียดขึ้นครับ ส่วน iOS นะครับหรือผมไปลองใช้มาเป็น iPad OS นะครับเขาก็จะไม่ได้รองรับ LDAC เนาะซึ่ง AAC สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันเพียงพอแล้ว มันก็ดีมากๆแล้วนะครับ มันไม่ได้แตกต่างกันอย่างเป็นนัยยะสำคัญ แล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ฟังแอปหรือว่าฟังเพลงที่มันรองรับระดับ lossless เราอาจจะฟัง Spotify โดยทั่วไปนะครับ มันก็ถือได้ว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ต้องซีเรียสขนาดนั้นเนาะ ส่วนในเรื่องของย่านเสียงหรือว่าแนวเสียงที่ได้ที่หูฟังตัวนี้ขับออกมานะครับ ผมจะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน คือ ถ้าสมมติเพื่อนๆซื้อไปครั้งแรกแล้วเพื่อนๆเอามาใส่ แล้วเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเบสมันบวมจัง เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า preset เริ่มต้นของหูฟังเขาเนี่ยเขาอาจจะเซตมาเป็นแบบ bass boost นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องเข้าไปโหลดแอป Soundcore ก่อนนะครับ แล้วมาปรับให้เป็นโหมดเสียงแบบ Soundcore Signature นะครับ มันก็จะเป็นแนวเสียง Signature ของหูฟังตัวนี้เลย โดยที่ไม่ผ่านการปรับแต่งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะดีมากๆครับ แล้วเบสมันไม่ได้บวมเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะคือมันฟังสบายครับ เป็นธรรมชาติมากๆครับ ส่วนรีวิวในวันนี้ผมจะขอพูดแนวเสียงแบบ Soundcore Signature ของเขาเป็นหลักนะครับ เสียงของเขาเดิมๆนะครับจะออกแนว balance นะครับ เกลี่ยย่านได้ค่อนข้างดีนะครับ ฟังนานๆไม่ล้าหูเนาะ และอีกอย่างผมว่า driver ที่เขาใช้นะครับขับเสียงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ย่านแต่ละย่านเนี่ยมันจะทำหน้าที่ของตัวมันเองได้ดีมากๆ มันจะไม่ได้ทับกันมั่วซั่วนะครับ มาเจาะลึกแต่ละย่านนะครับ ในย่านเสียงต่ำเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะมีความแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยนะครับ เก็บตัวเร็วไม่ย้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆเขามีความลงลึกไปถึง sub นะ คือมันลงได้ลึกแต่ว่ามันไม่ย้วยมันไม่ค้างนานนะครับ คือเขาจะไม่ได้มีความ punchy แบบว่ามันปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบเด้งกระแทกเรากระแทกหน้าเราอะไรขนาดนั้นนะครับ มันจะแบบว่าเรียบร้อยเก็บตัวเร็วนะครับทำให้มันมีความแบบสะอาดเวลาฟังเพลงนะครับ ส่วนใครอยากได้มากขึ้นเราก็ค่อยแบบปรับ EQ เอานะครับ ถ้าอยากได้แบบมวลเบสที่มันมากขึ้นเนาะ ส่วนย่านเสียงกลางของเขานะครับก็จะมีความแบบพอดีพอดีเนาะ การที่ย่านเสียงกลางมันไม่ล้นออกมาเยอะนะครับ มันจะทำให้เสียงเนี่ยมันจะออกโทนแบบ modern แบบสากลสมัยใหม่ มันไม่กระป๋องนะครับ เสียงมันจะมีความแบบอินเตอร์อินเตอร์หน่อย ถ้าผมอธิบายเนาะ เสียงร้องอ่ะมันจะชัดมากๆนะครับ คือเราจะรู้สึกว่าเสียงร้องเนี่ยมันปะทะหน้าเราเลย แล้วมันก็จะชัดทุกโน้ตเลย ถ้าใครชอบฟังเสียงร้องชัดๆ หูฟังรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับสำหรับย่านเสียงสูงของหูฟังรุ่นนี้นะครับจะมีความใสเป็นประกายฟรุ้งฟริ้งเลยนะครับแล้วก็อิ่มมากๆ พวกเครื่องทองเหลืองฉาบนะครับพวกเสียงร้องปลายเสียงร้องที่มันสูงๆเนาะหรือว่าพวกเอฟเฟกต์ delay reverb ที่เจ้าของเพลงเขาดีไซน์ไว้เนี่ยมันจะได้ยินชัดมากๆครับใครที่ศึกษารายละเอียดเพลงเนี่ยค่อนข้างจะแบบฟินเลยกับย่านเสียงสูงของเขานะครับแล้วอีกอย่างผมค่อนข้างชอบ color ย่านเสียงสูงเขาเลยเพราะว่าหลายๆรุ่นเนี่ยบางทีมันเป็นประกายก็จริงแต่บางเพลงมันแสบหูแล้วมันแบบมันล้าหูในบางย่านนะครับแต่หูฟังรุ่นนี้นะครับฟังนานๆคือจะไม่ล้าหูนะครับคือเหมือนกับว่าเขาแต่งมาแบบพอดีนะครับอย่างที่ผมบอกคือมันจะ balance นะครับมันมาเต็มมันมาอิ่มแต่มันไม่ได้แบบมีอะไรบางอย่างแหลมขึ้นมาจนแบบเราแสบหูนะครับทำให้เราฟังได้นานนะครับส่วนในเรื่องเวทีเสียงอย่างที่ผมบอกไปเนาะก็คือเสียงร้องเขาจะชัดมากๆและอยู่ด้านหน้ามากๆนะครับ คราวนี้ไอ้พวกย่านที่มันใกล้ๆร้องพวกกีตาร์พวก instrument เครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความขยับออกมาข้างหน้าใกล้ๆร้องพอสมควรนะครับเพื่อนๆจะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะไกลสุดลูกหูลูกตาอะไรขนาดนั้นนะครับคือ reverb delay มันชัดก็จริงแต่มันไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนั้นมันพอดีพอดีอยู่ในระดับกลางๆครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะครับคือหูฟังรุ่นนี้จะมีการ pan ที่ค่อนข้างกว้างนะครับคือจะแยกซ้ายขวาที่ค่อนข้างฉีกออกมาจากหูฟังที่ผมเคยฟังแบบ over ear ทั่วไปนะครับปกติเนี่ยเราอาจจะได้ยินอยู่แค่กระจุกตรงกลางๆใช่ไหมพอ pan เยอะปุ๊บมันจะมีความซ้ายขวาที่ชัดเจนมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆเป็นสายศึกษารายละเอียดเพลงว่ากีตาร์อยู่ตรงนี้นะครับแทมโบรีนอยู่ตรงนี้ฉาบอยู่ตรงนี้มันรู้สึกถึงความซ้ายขวาแบบชัดเจนมากๆนะครับถ้าสรุปนะครับว่าเขาเหมาะกับการฟังเพลงแนวไหน ผมไม่ค่อยอยากจะ judge หูฟังแต่ละรุ่นนะครับว่าเอ้ยเธอควรซื้อหูฟังรุ่นนี้เพื่อฟังเพลงแนวนี้นะครับเพราะว่าสมัยนี้มันมีเรื่อง EQ มันมีอะไรมาช่วยเยอะเนาะแต่ถ้าผมไปฟังแล้วผมรู้สึกว่าประสบการณ์ส่วนตัวผมชอบที่สุดนะครับก็จะเป็นพวกป๊อปที่มันมีการ mix แบบ modern นี่แหละครับพวกแบบว่าสากลต่างประเทศนะครับ Dua Lipa Justin Bieber อะไรที่เราแบบรู้จักกันอยู่แล้วนะครับจะฟังแล้วมันจะรู้สึกฟินเนาะเพลงต่างชาตินะหรือว่าจะเป็นไทยสากล T-pop ต่างๆนะครับเพลงป๊อปที่ฮิตๆในตอนนี้ ผมว่าแนวเพลงพวกเนี้ยจะค่อนข้างจะชูโรงหูฟังตัวนี้ได้พอสมควรครับหรือแนวร็อกก็ตามนะครับถ้าสมมุติเพื่อนๆชอบฟังแบบอึบๆหน่อยเพื่อนๆอาจจะเพิ่มเบสขึ้นมานิดนึงแนวร็อกพอย่านเสียงสูงก็ทำได้ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งรู้สึกถึงความศาสตร์ถึงความแบบรายละเอียดเพลงนะครับที่มันแบบอุ้ยทำได้ดีมากๆนะครับนั่นก็คือทั้งหมดของแนวเพลงที่ผมรู้สึกว่าผมฟังแล้วผมประทับใจกับหูฟัง Soundcore Space One ตัวนี้ครับในส่วนของเรื่อง ANC หรือว่าการตัดเสียงรบกวนกันบ้างนะครับทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมมาเลยนะครับว่าหูฟัง Soundcore Space One ตัวนี้นะครับสามารถลดเสียงรบกวนได้มากขึ้นถึง 2 เท่า เมื่อเทียบกับรุ่น Life Q30 นะครับที่เป็นรุ่นก่อนหน้าเนาะแล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดนะครับถึง 98% ตรงนี้จะมีรายละเอียดอยู่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับการตัดเสียงรบกวนของเขานะครับจะเน้นไปที่ย่านเสียงต่ำจนถึงกลางแล้วก็อาจจะแตะไปที่สูงนิดๆนะครับตัดได้ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติเลยในกรณีที่มันเป็นเสียงรบกวนทั่วไปที่ไม่ได้ดังเกินไปเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นเสียงที่มันดังมากๆเช่นเราอยู่ริมถนนเลยมันมีเสียงแบบนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดหรือว่าอยู่ในที่ที่คนเยอะๆในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะได้ยินปลายเสียงแหลมของสิ่งนั้นๆนะครับเช่นของตกเสียงรถเสียงแตรเสียงคนพูดมันจะได้ยินปลายเสียงเล็กๆอยู่นะครับมันจะไม่ได้หายไปทีเดียวในกรณีที่เสียงข้างนอกมันดังมากอะเนาะแต่สิ่งที่ผม Amazing เลยนะคือตอนนั้นผมทดลองอยู่ในห้องนะครับในห้องนี้แหละแล้วก็มันไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลยผมเปิดพัดลมไว้ที่เบอร์สูงสุดนะครับพอลองเปิดเสียงรบกวนของเขาในแบบระดับสูงสุดนะคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงพัดลมมันหายไปเลยคือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ได้แบบมีเสียงดังมากมายอะไรในคาเฟ่ในห้องสมุดแล้วต้องการแบบโฟกัสต้องการสมาธิผมว่าหูฟังรุ่นนี้นะครับทำได้ดีมากๆนะครับส่วนถ้าพูดถึงการใช้งานร่วมกับการฟังเพลงนะครับ noise cancelling เนี่ยจริงๆหน้าที่หลักๆเลยคือเขาต้องการจะตัดเสียงรบกวนเพื่อไม่ให้มารบกวนเพลงเราด้วยนะครับซึ่งพวกย่านเสียงต่ำจากสิ่งแวดล้อมนี่แหละมันจะมารบกวนเพลงเราพอมันมารบกวนเพลงเราเกิดอะไรขึ้นพอเราได้ยินเบสไม่ชัดเราก็เร่งเสียงถูกไหมครับ พอเราเร่งเสียงเกิดอะไร เราก็จะฟังเสียงดังที่มันดังเกินโดยไม่รู้ตัว มันก็จะส่งผลให้แก้วหูเรามีปัญหาถูกไหมครับ ซึ่งพอผมเปิด ANC ของเจ้า Soundcore ตัวนี้ปุ๊บนะครับ คือผมจะรู้สึกว่า มันจะมีการแอบ boost ย่านเสียงต่ำของเพลงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ คือฟังเพลงเนี่ยมันจะเคลียร์ขึ้นมากๆนะครับของรุ่นนี้เนาะ เราจะได้ยินเพลงได้ชัดมากๆ เฮ้ยมันก็เป็นธรรมชาติ แล้วมันก็ทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องเปิดดังด้วย มันก็ยิ่งทำให้การใช้งานของเราเนี่ยมันปลอดภัยมากขึ้นครับ ส่วนการรับเสียงภายนอกหรือว่าโหมด transparency นะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่ามันทำได้ค่อนข้างดีและเป็นธรรมชาติ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ใส่อะไรเลย มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ คือเรายังรู้สึกอยู่ว่ามันมี something กั้นระหว่างเรากับสิ่งแวดล้อมอยู่นะครับ เวลาเราพูดเนี่ยมันก็ยังมีความอื้อๆในหูอยู่เล็กน้อยแค่เล็กๆนะครับ แต่รวมๆนะครับผมว่ามันก็โอเคมากๆแล้วนะครับ ด้วยราคาแค่นี้เพื่อนๆได้ฟังก์ชันครบขนาดนี้นะครับ คืออย่างเสียงภายนอกที่เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ pitch เปลี่ยนหรือว่าเสียงเพี้ยนด้วยนะครับ เพราะว่าหูฟังบางรุ่นบางทีเสียงเพี้ยนก็ยิ่งแบบหลอนไปใหญ่เลยนะครับ แต่รุ่นนี้คือเสียงอะไรมันยังเป็นธรรมชาตินะครับ แค่เราจะรู้สึกการกั้นนิดหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ 1 2 3 4 และนี่คือเสียงที่ได้จากการอัดผ่านหูฟัง Soundcore รุ่น Space One เลยนะครับ เวลาเราสนทนาหรือว่ามีการโทรศัพท์กับคู่สนทนาของเรานะครับ เขาก็จะได้ยินเสียงเป็นแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 เสียงเป็นยังไงบ้างครับ
ความเจ๋งต่อมาของ Soundcore Space One เลยนะครับ ก็คือเขามาพร้อมกับแอปพลิเคชัน เพื่อให้เพื่อนๆเอาไป custom หูฟังของเรานั่นเองครับ ซึ่งเพื่อนๆก็เข้าไปโหลดได้นะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS หรือว่า iPad เลยนะครับ ชื่อแอปว่า Soundcore ซึ่งแอปเนี่ยเขาไว้ใช้สำหรับควบคุมการเปิดปิดโหมด ANC หรือว่าการเปิด Transparency ต่างๆ ซึ่งเราก็ลงลึกไปได้อีกว่าเราจะตัดเสียงเลเวลไหน จะรับเสียงเข้ามามากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยตัดมากไปหรือว่ารับเข้ามามากไปมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับเราก็อาจจะลดระดับลงมาก็ได้ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆในแอปนะครับอย่างเช่น Wind Noise Reduction นะครับบางทีเราเปิดโหมดรับเสียงเข้ามาอย่างเงี้ยลมมันจะกระแทกตรงไมค์ด้านนอกใช่ไหมเพื่อนๆก็สามารถเปิดโหมด Wind Noise Reduction ได้เพื่อลดระดับเสียงของลมลงได้นิดนึงนะครับที่มันแบบเป็นเสียงแบบปุกปักของลมอะเนาะส่วนโหมด Easy Chat นะครับโหมดนี้มีไว้เพื่อให้เราแตะที่หูฟังของเรา เพื่อเวลาที่สมมติเพื่อนๆอยากจะพูดกับใครในระยะสั้นๆเนาะเวลาเราแตะที่หูฟังปุ๊บหูฟังก็จะลดความดังของเพลงลงนะครับแล้วก็ boost ย่านเสียงพูดทั้งของเราและของเพื่อนนะครับเพื่อทำให้เราได้ยินชัดขึ้นแบบชั่วคราวเนาะทำให้การสนทนามันดีขึ้นนั่นเองโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องแบบถอดหูฟังให้ลำบากครับหรือเราสามารถเปิดเป็น Speak to Enable ก็ได้ครับเวลาเราพูดปุ๊บหูฟังจะ detect เสียงเราโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็เปิดโหมดนี้ให้เอง แล้วถ้าเราหยุดพูดไป 5 วิหูฟังเขาก็จะปิดโหมดนี้ไปเองครับส่วน Sound Effect ตรงนี้นะครับเราเอาไว้ปรับ preset หรือว่า EQ เสียงของเรานั่นเองเพื่อนๆสามารถใช้ Hear ID Sound เพื่อให้หูฟังช่วยวิเคราะห์ความเหมาะสมของ EQ กับหูเราครับหรือเพื่อนๆจะปรับ EQ เองเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือก preset ที่เขาปรับมาให้ ส่วน Control นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่มต่างๆของหูฟังว่าจะให้ทำงานแบบไหน และสุดท้าย Safe Volume นะครับฟีเจอร์นี้มีไว้ให้เพื่อเรากำหนด limit ความดังของเสียงหูฟังนั่นเอง หรือว่าเป็น limiter นั่นเอง เพื่อไม่ให้มันอันตรายกับหูเรานะครับหูฟังก็จะวิเคราะห์ว่าที่เราฟังตอนนี้มันกี่เดซิเบลมันดังไปไหมนะครับและเราก็สามารถกำหนดความดังได้นะครับว่าจะให้ limit ที่กี่เดซิเบลเพื่อป้องกันไม่ให้เราฟังดังเกินไปครับเพื่อนๆสามารถดีไซน์ได้แบบละเอียดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแอปเนี่ยนะครับผมขอชูโรงเขาเลยนะครับเรื่องแอปเนี่ยผมชอบมากครับในเรื่องของความยาวนานแบตเตอรี่ของเขาเป็นหนึ่งในจุดเด่นของหูฟัง Soundcore Space One ตัวนี้เช่นกันครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่เปิด Noise Cancelling นะครับเขาจะอยู่ได้ 55 ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งมันประมาณ 2 วันกว่าๆ แล้วถ้าเพื่อนๆเปิด Active Noise Cancelling นะครับ ก็จะอยู่ได้ 40 ชั่วโมง มันก็ยังนานอยู่ดีนะครับ คือการใช้งานจริงของเราเราไม่ได้ใช้งานตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราอาจจะใช้งานประมาณ 3-4 ชั่วโมงติดต่อกัน อย่างของผมเนี่ยผมใช้วันละ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่แกะกล่องออกมาเนี่ยผมยังไม่ชาร์จเลยนะครับ ใครที่ชอบใช้หูฟังแบบไม่ต้องชาร์จบ่อยๆนะครับ ใช้แบบข้ามวันกันไปเป็นสัปดาห์นะครับ ก็หูฟัง Over Ear จาก Soundcore รุ่น Space One ตัวนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆครับ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะนะ <laughs> และนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิวหูฟังรุ่น Soundcore Space One ตัวตึงของเราตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการป้ายยาของผมในวันนี้นะครับ มีใครที่กำลังจะกดสั่งซื้อนะครับลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ อันนี้อยากรู้จริงๆเนาะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในงบ 3,000 เขามีทุกอย่างที่หูฟัง Over Ear ที่มี ANC ตัวหนึ่งควรจะมีนะครับ มีการตัดเสียงรบกวนได้ เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ มีการรับเสียงภายนอกได้ มีแอปให้ custom นู่นนี่นั่น มีระบบฟีเจอร์ต่างๆ แตะสัมผัสได้คือยัดฟีเจอร์มาให้เต็ม และที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับ ผมเช็คจาก Anker Official Store ล่าสุดนะครับ ราคา 2,990 บาท และถ้าเพื่อนๆเล็งช่วงโค้ดหรือว่าเล็งช่วงโปรโมชั่นดีๆนะครับ มันก็ยิ่งถูกกว่านี้ไปอีกนะครับ ถ้าใครมี budget จำกัดและอยากได้สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ รุ่นนี้จะตอบโจทย์มากๆนั่นเองครับ ซึ่งใครดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเกิดกิเลสขึ้นมาก็สามารถกดสั่งซื้อได้ในลิงก์ใต้ description ที่ผมแนบไว้ให้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆสงสัยตรงไหนหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าผมรู้เดี๋ยวจะรีบตอบ ถ้าไม่รู้ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวในวันนี้ มีความสุขที่ได้รับชมวันนี้ก็ฝากคนละไม้คนละมือนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าแค่คอมเมนต์ว่าสวัสดีครับ ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะครบจบทุกมิติแล้วแหละครับ ดังนั้นผมปลาหมึกจาก squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ รักษาสุขภาพด้วยครับ